สวัสดีค่ะ วันนี้ลุงอ้วนรับขนย้ายอยู่กันที่อำเภอสันกำแพงบ่อสร้างเชียงใหม่นะคะ เราจะพาไปดูว่าวันนี้เราจะมาขนย้ายอะไรกันบ้าง นี่เลยเป็นเครื่องจักรเครื่องเย็บผ้า เครื่องสกรีนผ้า ลูกค้าบอกว่าวันนี้มีแต่ของใหญ่ๆ ชิ้นใหญ่ ๆ ที่ลุงอ้วนชอบเลยจัดมาค่ะ พี่ๆเขานะคะ เริ่มแรกเลย เครื่องจักรเนี่ยเราก็ต้องเอาน้ำมันจักรออกก่อนนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เครื่องของน้องเนี่ยเสียหาย แล้วก็ลดการที่ว่าเวลายกแล้วเนี่ยน้ำมันในเครื่องจักรจะไหลออกมาเนาะก็จะต้องทำการเทน้ำมันออกก่อนทุกเครื่องเลยนะคะ แล้วเป็นการ recheck ให้ลูกค้าด้วยเนาะหลังจากนั้น wrap ตัวหัวจักรค่ะ แล้วก็จะเริ่มทำการขนย้ายกันเลยนะ นี่ทางขึ้นแคบมากชันมาก แล้วมาดูนะคะว่าพี่ๆเขาจะขนลงกันได้หรือเปล่านะเด็มาแล้วเงียบเงียบ เงียบ หนักมากนะคะทุกคนตัวนี้เลยบอกเลยว่าเห็นตัวเล็กๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าความจริงแล้วคือน้องหนักมากไม่เชื่อดูหน้าพี่ได้เครื่องต่อไปนะคะ ก็จะเป็นตัวสกรีนค่ะ ก็คือตัวนี้นะเอาลงไปธรรมดาไม่ได้ เพราะต้องถอดตัวหัวออกก่อน แล้วก็ถึงจะเอาลงไปได้นะคะ
ええええええ。
แล้วงานนี้นะคะก็คือขึ้นของ 2 จุดนะคะ จะเป็นเครื่องจักรทั้งหมดเลยเดี๋ยวจะพาไปดูอีกส่วนงานหนึ่งก็คือเป็นเครื่องจักรตัวใหญ่มากนะคะ ที่แบบว่าตัวใหญ่ที่สุดของงานนี้เลยลูกค้าบอกว่าเอาเครื่องนี้ไปด้วยห่วงสุดๆ ต้องทำการถอดบางส่วนบางจุดออกก่อนนะคะและนะคะก่อนที่เราจะยกแต่ละที่แต่ละจุดที่จะวางเนี่ยก็จะ save ของให้ลูกค้าทุกจุดเลยนะไม่ว่าพื้นจะต่างระดับยังไง หรือว่าจะหนักแค่ไหนเนี่ยเราก็จะมีอุปกรณ์ safety ป้องกันไปให้ลูกค้าเสมอเลยนะคะ แล้วมาดูกันนะคะว่าความยากในการเอาเครื่องจักรตัวใหญ่เนี่ยขึ้นรถแล้วก็กว่าจะพาน้องไปในรถได้เนี่ยมันยากมันทั้งหนักแล้วก็ทั้งใหญ่ต้องใช้คนในการยกเยอะถ้าเราไม่มีไฮดรอลิกลิฟต์ไทเนี่ยก็คือจะไม่สามารถยกน้องขึ้นไปตรงๆแบบนี้ได้เลยนะคะ บอกเลยว่าหนักมากใช้ทีมงานหลายคนมากแต่ดีที่น้องยังมีล้อแล้วก็พาน้องไปถึงฝั่งฝันได้ถ้าใครอยากจะดูคลิปที่ขนย้ายเครื่องจักรย้ายของใหญ่ๆจะย้ายยังไงจะมีเทคนิคในการย้ายแบบไหนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ลุงอ้วนและขนย้ายไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย